ไงฮะตอนนี้เห็นบอกเป็นตัวแม่นะ
ตัวแม่อะไรคะ
ตัวแม่เป็นเซียนนางงามเป็นกูรูนางงาม
เลยเหรอ
เป๊ะมาก
ทำไมจะไม่รู้นี่เป็นกูรูนางงาม
โอ้ยทำตัวเองเนาะ
<laughs> เธอส่งให้ขนาดนี้ก็ต้องได้ปะเออ
ยังไง เอออ่ะทำไมเอาเอาเอาสาเหตุก่อนทำไมการตัดสินเราวันนั้นเราถึงแบบเคาะจากรอบ prelim ว่ามันจะต้องเป็นห้าประเทศนี้
วงใน
เอาดี
รอเล่น
ๆเอาดี
ไม่ ไม่ก็คือก็ก็ดูตามหน้างานนั่นแหละก็ดูตื่นมาดูเหมือนทุกคนนั่นแหละก็เชียร์ในแบบในความเป็นแบบแฟนนางงามไงเราก็เลยดูพอดูแล้วแบบโอ้โห
ๆอืม อ่าอ่า อ่า อืม
ห้าคนนี้มันแบบ
มันจึ้ง
มันจึ้งมันจิต
คือมันเข้าตาเราเลย
มันเข้าตาเลยแบบกระแทกเข้าไปข้างในเลยใช่แล้วรู้สึกว่าโอ้ยมัน
ปึ้งอ่า
คนนี้ชอบมาก
เออเออ
เออ
เราวัดจากอะไรน้ำตาลสำหรับคนดูอย่างเราเงี้ยเราเคยขึ้นเวทีนางงามมาแล้วเราวัดจากอะไรในฐานะคนดูถ้าเราดูจากทางบ้านเราไม่ได้ไปอยู่หน้าเวทีด้วยนะ
อืม ก็ก็ดูจากอ่าความดึงดูดของเขาที่เขาส่งมาให้ทุกคนความพลังใช่พลังของเขามันมีความแบบ
อืม คาริสมา
เอ็ม ยู Factor อ่ะเออมันมีแบบเรารู้สึกหูยอยากมองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ เป็น feel แบบว่าเงินเท่านั้นที่มัน knock everything
ธนบัตรนะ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 
เออเอ้ยแอร์ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเออ
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน เข้าเรื่องยัง
เข้าแล้วเอาเลย
โอเค นั่นแหละเราก็ดูจากตรงนั้นไปแล้วก็ถึงไหนแล้วนะอันนั้น
เออ ถึงว่าก็ดูจาก charisma เขาที่มันพุ่งเข้ามาหาเรา
อ่าคาริสมาใช่ก็ดูตรงนั้นแหละก็รู้สึกว่าเออมันโดนใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเอออย่างที่เราดูดูที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเออมันมีตรงนี้จริงๆ
เออ เออเออ ต้องแบบนี้
ใช
แล้วมันทำไมเราคิดไหมว่าตอนนั้นว่าเราเคาะมาห้าประเทศว่ามันจะแม่นขนาดไหน
่ ไม่ได้คิดเลย
เออ
ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะแม่นเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ากรรมการหรือว่าเอออ่าพวก organize พวก เอ็ม ยู อ่ะเขาเขาต้องการแบบไหน
อืมอืม อ่าเราก็ไม่ได้รู้โจทย์เขาด้วยเออ
เราก็ไม่รู้ใช่เราไม่รู้แต่เราแค่รู้สึกว่าอะไรที่แบบ เออมันดูแบบ ดูเห็นปุ๊บแล้วเราอยากได้อะมันน่าจะเป็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม เออแต่รถทัวร์ก็คือไปลงเธอนะช่วงนั้นเพราะว่าเธอไม่ยอมเอาประเทศไทยเข้า
โอ้โห
top ห้า
หนักเลยด่าทุกอย่างเลย
เออ
ด่าอะไรอะโกรธแค้นอะไรอะเหมือนเราไปฆ่าใครตายอะ
เออชาวเน็ตเขาดูรักเธอเขาดูเอ็นดูเอ็นดูเนาะ
อืม รักมาก <chuckles> น่ากลัว
ที่สุด อยากขอให้ได้ขยับเคลื่อนไหวอะไรเธอมาตลอด
อืม พี่จะเธออย่าทำร้ายหนูตลอดเลยอะ
เออ
อืม
แล้วเขาเลี้ยวรถกลับกันแล้วเธอยังไงเธอได้ล่ำลาเขาไหมตอนที่เขาเลี้ยวรถกลับตอนที่เธอทายถูกอ่ะ
ไม่ได้ล่ำลาเหมือนแบบว่ารถทัวร์แล้วแบบผีน้อยวิ่งหนีอ่ะเข้าใจป้าแบบเออหนีหายไปหมดเลย
เออเออ เออ
เงียบเลยอืม
เออกำลังจะแบบเออเอามาคุยกันก่อนปุ๊บอ่ะเลี้ยวรถกลับเลย
ใช่ ใช่อุตส่าห์แบบเปิดพื้นที่ให้มาขอโทษแล้วนะเออไม่มาเลยสักคน
เออ
<laughs>
โกรธไหมโกรธไหมตอนที่แบบทัวร์ลง
ไม่โกรธหรอกคือตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกนอยมากกว่าที่แบบอุ้ยทำไมเขาถึงไม่ยอมรับความคิดเห็นของเราเลยทำไมเขาถึงใจแคบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของเราอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเราจะไม่เชียร์ไทยแลนด์เราก็เชียร์แต่เราก็ดูตามหน้างานเหมือนกันเออคือเราก็แบบให้กำลังใจน้องเหมือนกันเราก็เชียร์ไม่งั้นเราไม่ตื่นมาแน่นอนค่ะอืม
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อืม เออ อืม อืมเจ็ดแปดโมง
ใช่
เออ
คือวันนั้นก็นอนดึกด้วยแล้วเราก็รีบตื่นมาตั้งเวลา
เธอนอนดึกทุกวันเนาะ
เออจี
เธอเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเรานอนดึกทุกวัน
ไม่ได้นอนดึกค่ะนอนเช้า
อ่านอนเช้าฟ้าไม่สว่างไม่หลับตา
<chuckles> ถูกต้อง
อ่า
นั่นแหละแล้วเราก็เลยแบบตื่นมาดู
อืม ก็เรียกไม่ได้นอนหรอกคืนนั้นอ่ะ
ใช่
ดูเลย แล้วอย่างเงี้ยหลังจากนี้มันจริงๆน้ำตาลโดนดราม่าอย่างงี้มาบ่อยเราเราเคลียร์ตัวเองยังไงอืม
ใช่ ตลอดมาตลอด
เพราะตาลทำอะไรมันก็เหมือนคนแบบ
ใช
เหมือน่เราเอาง่ายๆนะเราเหมือนเป็นถังขยะของโซเชียลเงี้ย
เลยเหรอ
ให้ฉายา
ได้กลิ่นเลยอ่ะ <laughs> มันก็เออมันก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเออเราก็แอบนอยเหมือนกันนะว่าเราทำอะไรไปทำไมเราถึงแบบ
โดนอยู่นะอืม
โดนตลอดอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนตรงมากๆตรงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราก็ความเป็นตัวเองของเรามากกว่าคือตันก็เป็นคนอย่างนี้แต่แกไม่ได้แบบว่า
อ่า เออเออ อืม
ทำร้ายใครอ่ะเออบางคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยแรงจังเลยไม่เหมือนแต่ก่อนนี้เลยอ๋อประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าประสบการณ์ที่เราโดนกระเทยด่าเนี่ยมันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม เออ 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 เรียกว่าวัคซีนการโดนกระเทยสาบเนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา
ฉีดแน่นเลย
หรอ
ใช่
สูงลิ่วเลย
สูงมากตอนนี้ก็คือแบบแน่น <laughs>
เออ เออ <laughs> เวลาคนด่าแบบนี้อะไรคือแบบสามารถชิวๆอืม
มันก็ไม่ได้ถึงกับชิลขนาดนั้นเพราะเราก็ยังเป็นคนอยู่ว่าเรายังไม่ได้เป็นนางฟ้า
อืม อ่า
<laughs> นั่นแหละเราก็ก็ก็ยังรู้สึกอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะ
<laughs> อ่า
sensitive เรื่องของคำพูดคนมากๆเวลาแบบมีคนแบบพูดอะไรถึงแบบกระทบจิตใจนิดนึงอ่ะมันก็จะแบบเก็บเยอะคิดมากแล้วตอนนั้นก็แบบรู้สึกนอนไม่หลับเหมือนกันนะที่แบบโดนโดนด่าโดนแขวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันพ่วงไปถึงเก่าๆที่เราทำมาที่ผ่านมาด้วยอะไร
อืมอืมอืม อืม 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 อ่า ที่มาหมดแหละอืม
ใช่ตั้งแต่แบบประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นเราก็ทำดีมากๆแล้วนะเราก็ตั้งใจทำเต็มที่มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบยังเอาเรามาแขวนเรื่องตรงนี้อยู่
อืม อืม เออ
แต่แบบอยากให้ทุกคนแบบอยู่ในแบบสตินิดนึงในการที่จะพิมพ์โซเชียลอะไรลงไปเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองไปนานนอกจากตัวเองจะลบไป
อืม อ่าอ่า
เออเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเหมือนมีสติใจเขาใจเราไม่ใช่ว่าแบบขนาดเราไปด่าเขาเขายังรู้สึกไม่โอเคเลยอะเออแล้วถ้าแบบเราคนอื่นที่โดนจริงๆอ่ะจะรู้สึกยังไง
เออ อ่า อืม อืม
เราไม่ได้ไปฆ่าใครหรือเราไม่ได้ทำร้ายใครเพราะฉะนั้นเราต้องแบบอยู่ในแบบ
อืม เออ
ทุกวันนี้มันเหมือนสังคมมันแบบ toxic มากพอแล้วอะเออเราอย่ามาสร้างความ
อืม
toxic ให้มันยิ่งกว่าเดิมดีกว่าอืม
เออ มีคิดจะฟ้องไหม เป็นแบบ case study
ฟ้องไปก็เท่านั้นน่ะ
เอาเธอกับเนี่ยมันออกคอลเลคชันใหม่ๆสวยๆเยอะนะเหมือนรัศมีแขกไงรัศมีแขกเขาคือก็ซื้อฟ้องไปเพื่อเอาแบบไปซื้อกระโปรงกระเป๋าเออ
จริงเหรอ จริงเหรออุ้ยหรือว่าหนูเอาไปฟ้องเพื่อมาปิดบ้านดีไหม
เออบ้านไปปิดได้เลยนะ
ได้จริงๆหนูเข้าไปดูเนี่ยหนูปิดบ้านได้เลย
เธอ เธอ เออเธอปิดบ้านโปะบ้านได้เลย
ใช่อุ้ยเออเนอะน่าสนใจเดี๋ยวบอกคุณอูม
เออ เออเตรียมทนายเลย
เออ <laughs> เตรียมทนายเลย
ฟ้องได้หมดเลยนะ
ใช่เพราะว่าก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เออมี แต่ว่ามีหลังบ้านไหมมาขอโทษแบบเฮ้ยที่ผ่านมาฉันเข้าใจเธอผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีนอกจาก
ด่าแล้วด่าเลยเหรอ
นอกจากมีตอนนั้นน่ะที่แบบตอนที่เราออกมา call out แล้วคนก็ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมาด่าเราปุ๊บแล้วพอถึงเวลาที่แบบเออเรา
อืม อ่า
จะจริง ๆ จังๆอย่างเงี้ยเขาคือติดต่อทุกทุกช่องทางแบบติดต่อไปหาจีน่าติดต่อไปหาคนรอบว่าแบบแบบให้ตาลตอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบ
อืม เออ เออเออเออตอบตาลค่ะหน่อยให้ตอบตาลหน่อย
เออให้ตอบให้ตาลตอบหน่อยว่าแบบเออแบบแบบขอโทษจริงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบปล่อยผ่าน
อืม เออแต่ก็ตอนนี้ก็ไม่คิดแล้วเนาะที่จะแบบวุ่นวายขึ้นลงขึ้นศาล
อืม ก็ก็ถ้ามันไม่
อืม
แรงรุนไป
เออ
ก็เจอกัน
เออ
เออ
เอาสิก็คือให้อยู่ใน limit นิดนึง
ใช่ค่ะ คือเราก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในความคิดของคนเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนมันมีความคิดไม่เหมือนกันหรอกแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาคิดเหมือนเราอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
คือแค่แบบทุกคนแบบ respect ในความคิดของแต่ละคนมีแบบช่องว่างบ้างที่ให้ทุกคนแบบได้ออกความคิดเห็น
เออ อืม
แล้วก็แบบเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนบ้างแค่นั้นค่ะอืม
อืม เออแต่ในกระแสที่คนด่ามันก็มีคนเชียร์เหมือนกันบอกว่าอยากให้น้ำตาลแบบปีหน้าไหนๆเคาะแม่นขนาดนี้ปีหน้าเธอก็เป็นกรรมการคัดเลือกไปเอง
หนูก็ไปทุกปีอยู่เหมือนกันนะ
เออปีนี้ก็จะไปไหม
ไม่รู้ค่ะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะว่างหรือไม่ว่างอะไรยังไง
เออ อืม
เพราะว่าก็ต้องดู ละครสองเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คนมันฮอตอ่ะ
อืมอยู่แล้วค่ะ แบบว่าตอนนี้คือข้างหลังไฟไหม้แล้วฮอตมากเกิน
เออ เหรอ เออไม่ถ่อมตัวไม่อะไรเลย
อืม ไม่เลย
เออก็มันฮอตจริงๆ
ฮอตจริงๆ
เออสุดๆฮอตนี่คือร้อนเงินเนาะ
รับได้อีกนะคะ <laughs> ร้อนเงิน <laughs> ทำบ้านทำบ้านใช่โปะบ้าน
ทำบ้านปล่อยบ้านปลูกบ้าน เออภารกิจมันเยอะ
ดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวไง
อืมเป็นเสาหลักเลยเหรอ
อืมเสาหลักเลย
อืม
เสาหลักใหญ่เลย กลางเมืองกลางบ้านเลย
เก่งอยู่นะเราอ่ะ
<laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ